ตั้งแต่ที่รู้ว่าจางหยูเป็นนักปรุงยาพวกลูกศิษย์ก็แอบหาข้อมูลเกี่ยวกับนักปรุงยามาบ้าง จึงเป็นธรรมดาที่พวกเขาจะรู้ว่ายาว่าส่วนยาฟื้นฟูขั้นที่2ยาปราณขั้นที่2มีค่ามากแค่ไหน บอกได้เลยว่ายาขั้นที่2นั้นมีค่ามากกว่ายาขั้นแรกนับ10เท่าแม้แต่ตระกูลของพวกเขาก็ยังต้องจ่ายเงินเป็นจำนวนมาก เพื่อที่จะได้ยาขั้นที่2สักเม็ดมา และที่สำคัญก็คือที่ยาขั้นที่2มีค่ากว่ายาขั้นที่1เพราะว่ามันไม่มีราคาตลาดแม้ว่าตระกูลพวกเขาจะหาซื้อมันได้แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะซื้อมันได้จริงๆเพราะว่าพวกเขาไม่มีช่องทางในการซื้อยาพวกนี้ ศิษย์ทุกคนต่างตาแดงก่ำลมหายใจพวกเขาเริ่มติดขัดพร้อมกับความตื่นเต้นที่ปะทุขึ้นมา ยาว่าส่วนเทียบกับศิษย์คนอื่นๆแล้วอูเฉินดูเหมือนจะตื่นเต้นมากกว่าเขาเคยลิ้มรสมันมาแล้วและรู้ผลของมันดีกว่าศิษย์คนอื่นแค่อาทิตย์เดียวระดับการบ่มเพาะของเขาก็กระโดดขึ้นจากขอบเขตฉีส่วนขั้นที่7ชั้นต้นมาเป็นขอบเขตฉีส่วนขั้นที่7ชั้นปลายตอนนี้การบ่มเพาะของเขาอยู่ในระดับเดียวกับอูโม่แต่ทว่าก็ไม่สามารถก้าวข้ามบุตรชายของเขาได้ ดังนั้นเขาจึงอยากได้ยาว่าส่วนมากกว่าใคร เขากำหมัดแน่นและตะโกนในใจว่าหากข้าได้ยาว่าส่วนมาอีกเม็ด ภายในครึ่งเดือนข้าก็จะกลับไปอยู่ขอบเขตฉีส่วนขั้น9ยาว่าส่วนที่จางอยู่ให้เขาเมื่อครั้งที่แล้วถูกเขาใช้จนเกือบหมดแล้ว ดังนั้นเขาจึงอยากได้มันเพิ่ม ด้วยความแข็งแกร่งที่เขามีตราบใดที่เขาเข้าร่วมการทดสอบหวงหยวนอย่าว่าแต่อันดับ2หรืออันดับ3เลยแม้แต่อันดับที่1เขาก็มีสิทธิ์ได้มาครอบครอง แม้ว่าการบ่มเพาะของเขาในตอนนี้จะได้กว่าอูโม่เล็กน้อยแต่ประสบการณ์ในการต่อสู้ที่มีมากมายยังไงซะเขาก็ได้เปรียบ รางวัลอันดับที่1คือยาว่าส่วน3เม็ดยาฟื้นฟูขั้นที่2และยาปราณขั้นที่2อย่างละ3เม็ด เมื่อคิดถึงรางวัลอันดับที่1อูเฉินก็รู้สึกเสียดายขึ้นมาราวกับว่าพลาดโอกาส1ในล้านไป ไม่สิไม่ใช่ราวกับแต่พลาดโอกาส1ในล้านไปจริงๆยาขั้นที่2จำนวน9เม็ดนี้มีค่ามากพอที่จะซื้อตระกูลอู่ทั้งตระกูลได้ ถอยกลับมา91เพื่อกระโดดไปอีก19,000แม้ว่าเขาจะไม่ได้อันดับที่1แต่ด้วยความสามารถของเขาแล้วการเอาอันดับที่2และ3ก็ง่ายดายราวกับปอกกล้วยเข้าปากแทบจะไม่ต้องใช้แรงเลยแม้แต่น้อยต้องรู้ก่อนว่ารางวัลของอันดับ2และ3ก็ไม่ได้แย่แม้ว่าจะเทียบกับอันดับ1ไม่ได้แต่ก็ไม่มีใครกล้ามองข้าม ตอนนั้นเองอูเฉินก็รู้สึกเสียใจขึ้นมาภายหลังบนโลกใบนี้มียาแก้ความรู้สึกเสียใจทีหลังบ้างไหมถ้ามีหลักก็ไม่ว่าต้องจ่ายไปเท่าไหร่ก็ยอมซื้อมัน เจ้าสำนักอูเฉินพูดขึ้นด้วยเสียงที่แหบแห้งจนแม้แต่ตัวเขาเองก็ตกใจเขาสูดหายใจเข้าลึกๆและควบคุมอารมณ์ของตัวเองก่อนจะยิ้มแห้งๆแล้วถามจางอยู่ว่าคือข้าสามารถเข้าร่วมการทดสอบนี้ได้หรือไม่ แม้ว่ามันจะน่าอายที่ถามออกมาแบบนี้แต่เทียบกับรางวัลเหล่านี้แล้วความอายพวกนี้สามารถมองข้ามได้ ศิษย์คนอื่นๆได้ยินแบบนั้นก็คิดขึ้นมาในใจว่าหน้าไม่อาย ตอนแรกก็ปฏิเสธหัวชนฝาว่าจะไม่เข้าร่วมการทดสอบหวงหยวนแต่พอได้ยินของรางวัลก็หน้าด้านกลับมาขอเข้าร่วมอีกครั้งใต้ล่านี้มีคนที่ไร้ยางอายและหน้าหนาเช่นนี้ด้วยหรือ อีกอย่างคนอายุ40กว่าปีคิดจะมาแย่งของรางวัลกับเด็กอายุ20กว่าปีเนี่ยนะไม่รู้สึกว่าตัวเองทำเกินไปหน่อยเหรอ อูโม่หางตากระตุกเล็กน้อยจากนั้นก็เอียงตัวหนีไปด้านข้างแซงทำเป็นไม่รู้จักอูเฉินท่านพ่อท่านควรจะรักษาหน้าตาของตัวเองดีไหม อูซินซินกระพริบตาปริบๆก่อนจะหันไปมองอูเฉินอย่างแปลกใจ โดนศิษย์คนอื่นๆโดยเฉพาะลูกตัวเองจ้องมองมาอูเฉินก็รู้สึกอับอายจนพูดไม่ถูกภาพลักษณ์ยอดฝีมืออันดับหนึ่งของเมืองทะเลทรายที่เพียรพยายามสร้างมาอย่างยากลำบากกลับต้องมาก็พังทลายในชั่วพริบตา เมื่อได้ยินคำถามของอูเฉินจางอยู่ก็ยักคิ้วแล้วถามอย่างแปลกใจว่าไม่ใช่เจ้าบอกว่าไม่อยากเข้าร่วมไม่ใช่หรือไง จางหยุกลั้นยิ้มและพูดว่าข้ายืนยันกับเจ้าถึง3 รอบ ถามว่าจะเข้าร่วมการทดสอบหวงหยวนไหมข้ามีภารกิจและของรางวัลให้เจ้า แต่สุดท้ายเจ้าก็ไม่ยอมเข้าร่วมแล้วทำไมตอนนี้ถึงได้ อูเฉินจะพูดอะไรได้ หรือจะบอกจางอยู่ว่าเขาไม่รู้ว่าของรางวัลจะอู้ฟู่ขนาดนี้เลยปฏิเสธที่จะเข้าร่วมแต่พอได้ยินของรางวัลที่จะได้ก็เลยรู้สึกเสียดายทีหลังขึ้นมางั้นหรือ แม้ว่าอูเฉินจะหน้าด้านแต่เขาก็ไม่กล้าจะพูดแบบนั้นออกไป หลังจากเงียบอยู่นานเขาก็มองไปที่จางอยู่ด้วยสีหน้าอ้อนวอนเจ้าสำนักข้าลองคิดดูแล้วในฐานะที่ข้าเป็นศิษย์ของสำนักคังเฉียงหากข้าไม่เข้าร่วมการทดสอบก็นับว่าผิดต่อสำนักคังเฉียงและทำลายความไว้ใจและความเชื่อใจที่ท่านมอบให้มาตลอดเมื่อเห็นรอยยิ้มคล้ายไม่ยิ้มของจางอยู่อูเฉินก็เริ่มอายมากกว่าเดิมรวมไปถึงเสียงที่พูดออกมานั้นก็แผ่วเบาขึ้นเรื่อยๆคำพูดนี้แม้แต่ตัวเขาก็ยังไม่เชื่อ อูเฉินเรื่องการทดสอบหวงหยวนนะช่างมันเถอะสีหน้าของจางอยู่พลันจริงจังขึ้นมายังไงซะการตัดสินใจก่อนหน้านี้เจ้าก็เป็นคนพูดเองและไม่มีใครบังคับเจ้า ตอนนี้มันสายเกินไปที่เจ้าจะรู้สึกเสียใจในภายหลังถือเสียว่าให้โอกาสคนอื่นก็แล้วกัน แม้จะรู้แต่แรกแล้วว่าผลลัพธ์จะเป็นแบบนี้แต่อูเฉินก็รู้สึกไม่ยินยอมเขาคิดอย่างเศร้าๆว่าข้าให้โอกาสพวกเขาแล้วใครกันจะให้โอกาสข้า น่าเสียดายที่จางอยู่ได้ตัดสินแล้วเขาไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากจะต้องยอมรับมัน